ช่วงบ่ายๆเย็นๆนี้มาดูเรื่อง จะปลูกผักบนโต๊ะนะ ตอนนี้จะเตรียมปลูกอะไรปลูกอะไรนี่
อันนี้วันนี้เป็นคะน้าเห็ดหอมครับ
อ๋อคะน้าเห็ดหอมนะครับ
ครับ เดี๋ยวเราเอาแค่นี้กัน
นี่เราก็ใช้สูตรมาร์กเหมือนเดิมเนาะ
ครับ
กี่หลุมเนี่ย
อันนี้หกหลุมครับ
หกหลุมเนาะ
สลัด
ผักสลัดหกหลุม อันนี้ไม่ใช่สลัด
นะแบบแบบแบบสลัดไง
แบบ แบบ แบบของผักสลัดนะหกหลุม อันนี้ทำไมต้องหกหลุมอ่ะ
ก็มันพอดีไงครับ
ไม่ใช่นี่ผักนี้หรือว่ามัน
ผักนี้ต้นมันจะเป็นต้นเดี่ยวขึ้นมาไซส์ประมาณนี้ครับ ไม่ไซส์ไม่ใหญ่มาก
ไซส์ไม่ใหญ่มากนะครับ
เราก็ทำ เพราะว่าผักอันนี้มันจะอยู่ลักษณะประมาณสักสี่สิบห้าวันก็ตัดออกได้เลย
อ๋อสี่สิบห้าวันเหมือนสลัดเลยนะ
ใช่ ครับ
สูตรเดียวกับสลัดนะ
ก็ เดี๋ยว
ผักกาดหอมสูตรมันก็คือมาร์กหลุม
อันนี้ผมก็มาร์กหลุมเป็นหกหลุมเหมือนของสลัดนะฮะ
อ่าหักหลุม
แล้วก็เอาวัสดุพอก้าตัวนี้ฮะ
แล้วก็ วัสดุวัสดุเพาะกล้านะครับ
ที่เราหมักไว้ฮะ แล้วเราก็เอามาหยอดใส่หลุม
เหมือนที่เราปลูกผักกาดหัวอะไรทั่วไปนะที่ปลูกด้วยเม็ดเนาะ
ที่ ใช่ครับ
อ่า เรียนท่านผู้ชมเลยนะครับนี่เราปลูกหยอดเม็ดลงแปลงเลยนะครับไม่เหมือนสลัดที่เอากล้ามาลงเนาะ ปลูก คะน้าเห็ดหอมนะครับ คะน้าเห็ดหอมถ้าสังเกตก็คือ ใบเขาใช่ไหม ใบเขาจะมีเหมือนเห็ดหอมอยู่กลางใบ นี่ก็ นี่นะครับสูตรการเพาะการปลูกด้วยเมล็ดเนี่ยเราก็จะต้องเอา
เอาปุ๋ยลงไป
ดิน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 ที่เพาะกล้าใช่ไหมนี่
ใช่ครับ
ใช่ครับ มันเป็นพิษมอสหอมเลย
พิษมีพิษมอสมี ส่วนผสมที่สมบูรณ์สำหรับ เออเขาเรียกพืชพืชเด็กๆ
พืชเด็กๆ
อาหารเด็กอ่อนนะอาหารเด็กอ่อนของพืช
แทนที่จะไปเพาะในในหลุมแล้วก็
ถ้าถ้าเราเพาะตรงๆเลยกับดินเนี้ยมันโอกาสงอกมัน ต่ำใช่ไหม
เอ่อ มัน คือคือดินเนี่ยธาตุอาหารมันยังไม่ไม่ไม่เท่ากับอันนี้ที่เราทำมา
อ๋อ
อันนี้มันทำไว้สำหรับ เด็กอายุน้อยอ่ะเหมือนกล้าอายุน้อยอะฮะ
อ่า ค่ะอายุน้อยเหมือนเหมือนกับเด็กๆก็ต้องกินพวกนมพวกอาหารเฉพาะเนาะ
ที่มันพร้อมจะงอกฮะ ครับ ใช่
กล้วย กล้วยบด
<laughs> บดละเอียดหน่อยแล้วก็มีธาตุอาหารที่
ก็
เหมาะกับเขาเนี่ย
เวลา เราเอาวัสดุเพาะใส่ลงไปในหลุมปุ๊บเนี่ยเราก็จะมาร์ก
อันนี้เนี่ยเรา
ผมจะใส่ประมาณสามเมล็ดนะฮะสามเมล็ด
เมล็ดแล้วก็มาร์กสามรูอ่า
ใช่ใช้สามลูก
อื นี่นะครับ จำไว้เลยนะว่าถ้าจะปลูก โดยเมล็ดโดยตรงต้องทำลักษณะนี้นะครับ แล้วก็เจาะหลุม แล้วก็ใช้
เนี่ยมันจะเป็นเมล็ดของมันจะเล็กๆอันเนี้ย
อ่า
ผมจะใส่เหมือนว่าเราใส่เผื่อไว้ครับเผื่อ หลุมละสักประมาณสองเมล็ดก็ได้เดี๋ยวพอมันงอกขึ้นมาแล้วเราก็มาคัดให้มันเหลือสักหลุมละสองต้นก็ได้
หลุมละสองตรงนี้อาจจะเหลือมาพอแล้วก็เด็ดเอาเอาออกนะ
ใช่ใช่เราก็ดึงออกครับ
อันนี้เราใส่ไปเผื่อนะครับ
เผื่อครับ อันนี้ก็เป็น
ก็หกเมล็ดเนาะทั้งหมด
ครับ วิธีรัด ไม่ต้องไปเพาะกล้าถ้าใครมีเวลาจะเพาะกล้าก็ได้ฮะ จะเพาะเป็นกล้าขึ้นมาแล้วค่อยมาย้ายก็ได้
อ่า แต่นี่คือลองแล้วไม่ต้องไปเพาะแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ทดลองแล้วเราเคยปลูกมาแล้วครั้งหนึ่งที่ตรงนู้นแต่เก็บไปแล้วนะครับ แล้วก็จะมีภาพไปเห็นว่าตอนที่เราปลูกแล้วมัน เป็นคะน้า คะน้าที่มันมี
หน้าตามันจะเป็นไงครับ
หน้าตา
มันจะมี
นี่นะอ่าเนี่ย
เนี่ยครับเป็นปมๆขึ้นมาตรงใบครับ
ตรงกลางใบก็จะมีปมคล้ายๆเห็ดหอมเลยเนาะ ขึ้นมานะครับ อายุเขาก็สี่สิบห้าวันก็สามารถเก็บ
ประมาณนั้นครับสี่สิบห้าวัน
เก็บนั่นได้นะครับ
ก็พอ
พอหยอดหลุมเสร็จแล้วไง
เสร็จแล้วก็เนี่ยครับเราก็เคลียร์กบมันไปนะ
อ่า อย่ากบนะ
เนี่ย
อ่า
ไม่ต้องลึกมากครับหลุมไม่ต้องลึกมาก
ครึ่งคุรีป่ะครึ่งไอ้ตรงที่ว่านิ้วนี่นะนั่น
ครับ ครึ่งข้อนิ้วครับ
นะ อ่าบอกไอ้บอกไอ้สูตรไอ้ดินตรงนี้หน่อยมันยังไงเนี่ยดิน
ไอ้วัสดุดินอันนี้หรือว่าไงครับ
อ่าเอาเอาแรกดินนี่ก่อนนะดินวัสดุนี่ก่อนนะดินดินที่โต๊ะ
ดินนี่ก็จะมี <coughs> ดินหนึ่งส่วนแกบสามส่วน
อ่าแกบตามส่วน
อันนี้แกบแกบเนี่ยครับ
อ่า
สามส่วนกระถ่าน ถ่านหนึ่งส่วน
ทาน อ่า
แล้วก็เป็นปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกก็จะเป็นมูลสัตว์
มีคอก
พวกขี้วัวขี้หมูขี้ไก่อะไรก็ได้ถ้าเรามีตัวไหนก็ได้แต่ว่าต้องต้อง
อ่า
ผ่านการหมักก่อนนะฮะ
อ่าผ่านกันมาก่อนนะ
ครับ นะครับแล้วก็มาผสมให้เข้ากัน
อ่าพอได้นี่เสร็จก็คือมาใส่นี่แหละ
ใช่ครับ
เป็นดินที่แปลงโต๊ะผักโต๊ะเราเนี่ยเนาะ
ครับ
อ่าทีนี้มาดินอันนี้ไง
มาอันนี้วัสดุเพาะ
อ่าวัสดุเพาะเนี่ย
วัสดุเพาะอันนี้เราเราทำให้มันใกล้เคียงกับพีทมอสนะครับ
อ่า
เพราะว่าในพีทมอสอะราคามันค่อนข้างสูงแต่อันเนี้ยในนี้มันก็จะมีมีแกลบดำมีขุยมะพร้าว
อ่า อ่าเห็นง่ายๆเห็นขุยมะพร้าวแล้วสีสีน้ำตาลน้ำตาลนะนะ
นะครับ มีขุยมะพร้าว แล้วก็มูลสัตว์มูลสัตว์ก็จะเป็นพวกที่ที่เราใช้อยู่ก็จะมีขี้หมูกับขี้วัว
อ่า
เลือกตัวใดตัวหนึ่งก็ได้แต่ต้องผ่านการหมักก่อนนะฮะ
อ่าหมักหมักให้มันนั่นกันนะ
ใช่ แล้วก็เอา เป็นหนึ่งต่อหนึ่งทั้งหมดเลยเอามารวมกัน เอามารวมกันปุ๊บหมักทิ้งไว้ แล้วก็เวลาการหมักอ่ะก็คือเอาน้ำหมักจะเป็นน้ำหมักอะไรก็ได้ที่มันเก่าๆมาราดก่อน
อืม
ราดปุ๊บแล้วก็ล่อให้เชื้อมันเดินก็คือใช้ลำ
ให้เชื้อรามันเดิน
เออใช่ครับเชื้อรามันเดิม
ให้เชื้อจุลินทรีย์นั่นเดิน
เราก็จะหมักทิ้งไว้ประมาณหนึ่งเดือนฮะ แต่ในรอบหนึ่งเดือนเนี่ยทุกเจ็ดวันเราก็จะมากลับกองเหมือนการหมักปุ๋ยครับ
อืม
แล้วก็เออ
พอพอได้ได้ที่แล้วทำไงทีนี้
ผมลืมไปอีกอย่างหนึ่งคือมันจะมีอินทรีย์วัตถุด้วยอินทรีย์วัตถุที่เหมาะที่สุดที่ทดลองใช้คือเป็นต้นกระถิน
ต้นกระถินนะ
ใช่ครับต้นกระถิน
พูดง่ายสรุปอีกทีก็คือหนึ่ง ขุยมะพร้าว
อ่าเอางี้ก่อนตั้งเลยว่ามีอินทรีย์วัตถุก็คือที่เราใช้อยู่ก็มีกระถิน
อ่า
หนึ่ง
อ่า
กระถินมีขุยมะพร้าวมีแกลบดำ
อ่า
มีมูลสัตว์
อ่า
แล้วก็มีน้ำหมักมีลำครับ
อ่า ให้ผสมไม่เข้ากัน
ใช่ครับผสมให้เข้ากันก็ความชื้นก็เหมือนการหมักปุ๋ยเลยกำ ให้มันเป็นก้อนนะฮะ
หมักไว้หนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนครับ
หนึ่งเดือนก็จะได้แต่นี่คือเราร่อนมาแล้วหรือเปล่าเนี่ย
อ่ารอบเนี้ยที่เราร่อนอ่ะเพราะว่าหนึ่งมันเราใช้อินทรีย์วัตถุเป็นต้นชายา
อ๋อ
ต้นชายาแล้วทีนี้อ่าเวลาเราไปใส่เครื่องย่อยมันเป็นเศษเยอะเราก็เลยเอามาร่อนร่อนแล้วมันจะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ฮะ
มันไม่เสร็จ มาถึงหมักผสมแล้วก็ร่อน
ใช่ครับ
ร่อนเอามาใช้งานนะครับเนี่ย
แต่รอบรอบเนี้ยผมที่ทำขึ้นมาใหม่เนี่ยรอบเนี้ยผมใช้เป็นต้นกระถิน
อ่า
ครับ อ่า นี่ครับอันนี้เป็น เลดโอ๊ก
เห็ดโอ๊กเนาะ
ครับ
กี่วันแล้วเนี่ย
อันนี้เราย้ายก้าก้าเราจะเพาะมาก้าที่อยู่ในถาดจะอยู่ประมาณสิบห้าวันแล้วเราก็มาลงลงเมื่อวันที่เจ็ดสิงหา
อ่า
หกสี่นะครับ
ก็อีกประมาณสักกี่วันก็เก็บได้เนี่ย
อีกสักประมาณน่าจะอยู่ประมาณสักวันที่ ยี่สิบเจ็ดประมาณนั้นอ่ะยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดเดือนนี้นะ
ใช่ครับ อันนี้เมื่อเช้าเราก็พรวนดินไปแล้วครับพรวนดินไป
ประมาณอาทิตย์กว่า อืมตอนนี้เราปลูกไม่เหมือนเดิมแล้วเราแยกเป็นสัดส่วนเลย
เราจะเอ่อหนึ่งโต๊ะก็เป็นหนึ่งชนิดไปเลยครับเราจะไม่เอามารวมกัน
อ่า อันนี้เลดโอ๊ก
ครับอันนี้กินโอ๊กครับ
อันนี้เก็บไปแล้วใช่ไหมเนี่ย
อันนี้เป็นสลัดแก้วครับ
เก็บไปแล้ว
สลัดแก้วเก็บไปแล้ว
เก็บส่งไปแล้ว
ใช่ฮะ
อันนี้ก็
เดี๋ยวจะฝากเพื่อนๆว่ามันมีปัญหาที่ว่าเราทำไมเราถึงเก็บเร็ว
อ่า
เราไม่ถึงเก็บเร็วเนี่ย ช่วงเนี้ยมันมี แดด แดดที่จัดเลยก็สลับกับฝน
อ่า
ปุ๊บพอมีความชื้นปุ๊บมันก็จะเป็นโรคใบจุดนะฮะ
อ่า อ๋อใบจุดอย่างเงี้ยอ่า
ใช่ครับ เราก็เลยต้อง เอาออกตั้งแต่เล็ก เพื่อยังไงมันถ้าถ้าเวลามันลายปุ๊บมันก็จะลายเสียไปเลยเงี้ยมันเราจะเก็บไม่ได้
อืม มันยังมัน อืม อันนี้เก็บไปแล้วนะครับเนี่ย
ใช่
จะได้เก็บหน่อยเก็บเร็วหน่อย
ใช่ครับ
อันนี้ไม่เป็นไรใช่ไหม
เป็นครับเริ่มเป็น
เกิดจาก
เกิดจากความร้อนครับ
ร้อน ร้อนสลับกับฝน
กับฝนฮะ
อ่า
แล้วก็ช่วงฤดูเนี้ยก็คือ พยายามลดน้ำแต่ว่าไม่ต้องลดให้มันแฉะฮะลดให้มัน
ลดให้มันบ่อยให้มันชุ่ม
ให้มันบ่อยให้มันชุ่มฮะ
ให้มันชื้นไม่น่าไม่ใช่ชุ่มนะ
ไม่ให้ไม่ให้พืชมันต้นพืชมันคายน้ำพอมันคายน้ำเหี่ยวปุ๊บเนี่ย
ใส่น้ำแล้วก็แห้ง
เราเอาน้ำไปลดปุ๊บเนี่ยมันจะไหม้ฮะ
อ่า
จะไหม้
ใส่มันเหมาะกับ
แล้วก็
ขึ้น
หน้านี้ก็ให้เน้นเรื่องไตรโคเดอร์มาเยอะๆจะเป็นใบลาย
อ่า อันนี้อันนี้มันอันนี้มันปลูกก่อนเขาเรื่องไงแต่มันงะมันใหญ่เขานะ
นะครับ ลักษณะใบลาย น่าจะโต๊ะเนี้ยตอน โต๊ะนี้รอบที่แล้วมันก็เป็นสลัดไปทีนี้เราเอาสลัดมาซ้ำอีกทีแล้วทีนี้
อ่า
เราเราดูนะดูว่า ตรงเนี้ยน่าจะปุ๋ยเยอะ
อ่า
ปุ๋ยมันไม่เท่ากัน
ปลูกพร้อมกันนะ
ปลูกพร้อมกัน
ก็ตัวต่างกันนะ <laughs> ตรงนู้นจะน้อยหน่อย
ตรงนี้ลักษณะตรงนี้ปุ๋ยน่าจะไม่ไม่พอ
อ่า
ตรงนู้นน่าจะปุ๋ยเยอะ
อันนี้ปลูกสลัดหน้านี้ก็จะประมาณนี้นะครับมีทั้งฝนมีทั้งร้อน
ใช่ครับ มันมันจะไม่สมบูรณ์เหมือนกับตอน
อืม
หน้าหนาว เคลตอนนี้ที่เรามาทดลองอันนี้เป็น
อันนี้เคียวอันนี้เคียวเหมือนกันนะ
ใช่ครับเป็นสายพันธุ์แบบเป็นก้านแดงครับ
อ่าเคียว
แต่เมล็ดมันค่อนข้างจะแพงเมล็ดละสิบบาทที่เรามาทดลอง
แต่เม็ดเล็กๆนะ
ใช่ครับ
อ๋อ อันนี้เคี้ยวที่เราเคยปลูกนะครับนี่
ใช่
ก็โอเคป่ะนี่
ก็โอเคแต่ว่า ครั้งต่อไปเนี่ยผมจะ มีวิธีแบบถ้าเราตัดตัดยอดเนี่ยนะเราจะใช้ปูนแดงมาทา ไม่ให้มันเน่า
อ๋อ มีปัญหาคือตัดพอตัดปุ๊บ
พอตัดปุ๊บมันเน่า
เน่าทันทีนะครับเนี่ยต้องมีเอ่อเขาเรียกผ่าตัดและรักษาหน่อย
ใช่
เอาปืนแดงทา
<laughs>
เป็นแผล
แล้วอันนี้มันเป็นพันธุ์ไดโนเสาร์
อะไรโนซอร์ครับอันนี้เก็บได้เรื่อยๆมีปัญหาเรื่องตัดว่าเนี่ย
มีครับมีปัญหาเรื่องเน่าเหมือนกัน
อ่า
แต่นี้เดี๋ยวรอบต่อไปเนี่ยพอเราตัดปุ๊บเราก็จะปูนทาเลย
มียาทายมันหน่อยนะครับ
เหมือนเหมือนตอนเหมือนตอนกล้วยไม้อะครับ
นี่ไดโนเสาร์นะครับ อันนี้เขายังราคายังไงนี่ที่เขาขายในท้องตลาดเนี่ยผักไดโนเสาร์งี้
อันนี้เรื่องราคาไม่แน่ใจน่าจะเท่ากันกับใบหยิกครับ
มา อันเนี้ย
อันนี้เป็น celery ครับ
เฟอร์รารี่ โอเคเนาะ อันนี้ปลูกแบบเป็นแปลงทดลองปลูกสลับไปเนาะ
อันนี้แปลงนี้เอาไว้ทำน้ำผักปั่นฮะ
ไว้กินกันใน
ไว้กินกัน
ในศูนย์เองนะครับเนี่ย
ใช่ครับแล้วอันนี้เป็นสวิตชาร์จ
สวิชชาร์จสวิชชาร์จนี่มันจะอายุเท่าไหร่
นานครับคือเก็บไปได้นานเลยแต่ว่าก็คอยฉีดเรื่องเชื้อรา สารเคมีเชื้อราไว้
ต้องใช้ปูนอีกวะเนี่ย
อันนี้คงไม่ได้ใช้ปูนได้ใช้ไตรโคเดอร์มาเข้าไป อันนี้ผักชีครับผักชี
สีนี่ก็ไว้กิน
อันนี้ที่ใต้ที่ตั้งใจว่าจะปล่อยไว้ให้เมล็ดมันออกเพราะว่าอันนี้เราได้เมล็ดพันธุ์มาจากเครือข่ายเราที่เขาเก็บเมล็ดพันธุ์ต่อมา
อ่า อ่าผัดนิพันธ์สีนะ
ครับ
อันนี้ผักชี อันนี้คือเราก็จะไว้ กินกันในครัวเรือนนะครับนี่
ครับ
จริงถ้าบ้านหนึ่งก็โต๊ะหนึ่งก็พอแล้วนะกินหมุนเวียนนะเนาะถ้าจะกินเองนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ส่วนอื่นแล้วก็ก็ทำไว้ให้จำหน่ายกับเพื่อนๆนะพวกที่ สายสุขภาพกินอาหารอย่างนี้ อ้าว อันนี้อีกกี่วันจะงอกเอาเนี่ย
อีกสักประมาณเจ็ดวันนะเดี๋ยวมันงอกขึ้นมาก็เราก็จะ
เจ็ดวันก็จะมาดูเนี่ยนะอาจจะภาพเก็บภาพให้พวกเราดู
เราก็จะมาเลือกเอาต้นที่สมบูรณ์ไว้ฮะ
อ่า อ่า อ่าวันนี้ก็คงประมาณนี้เนาะ
ครับผม
ครับ